วันนี้เป็นวันเกิดนะครับ จุดก่อนนะจุด
ฝากตังค์นะฝากไว้กับผู้
จุดไฟก่อนนะครับจุดไฟก่อนนะครับ
ยังไม่อยากโม้ อาทิตย์เดียวอาทิตย์เดียว แค่อาทิตย์เดียวนะเติมแบบที่
จริงครับ จริง
ครับโอเค
อ้าวมีเสี่ยวมาหา
ตอนนี้เลยเหรอ ปิดมา
ว้าว สุขสันต์วันเกิด
รีบเหรอ
มาแล้วให้สุขสันต์วันเกิดครับ เอาไป Happy birthday แล้ว
เอาแล้วเอาไหมเอาไหม Happy
Happy birthday to you.
Happy
birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you.
Happy
birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
อธิษฐาน
อธิษฐานให้น้องอามเป่าด้วยไหม
ไม่
ให้อามช่วยเป่าไหม
อ่ะไม่เป่าดีกว่า เป่ามาบอกเป่าไม่หมด
เย้ เสร็จแล้วครับ
ไหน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 มาดูสิเปิดไฟดิอามเปิดไฟดิ
เปิดไฟดิอาม
ดูหน่อย
เปิดไฟเปิด
เปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อนสวยไหม
ไม่เปิดลองให้เปิดไป
เปิดไฟแล้วครับ
ขอดู
ขอดูหน่อยให้น้องดูหน่อย
ครับ Happy birthday
สวยไหมชื่ออะไรอ่ะ เอาเทียนออกหน่อยเอาเทียนออกหน่อยน้องอามจะกินหมดเหรอน้องอามมีกี่ชิ้น
ก็เสร็จแล้วนะครับ Happy birthday ของน้องเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ยกกินของเขาแล้ว
อ้าวจับไว้ก่อนเดี๋ยวรอแป๊บนึงจับไว้ก่อน
ให้เขากินก่อน
รอไปก่อนรอแป๊บนึงนะครับมีเซอร์ไพรส์
หิวเลยเหรอ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เรียกเสียงน้องอามเอาปวดให้น้องหน่อยปวดสุกแล้วมั้ง
ไม่แล้วหยกไม่
หยิบให้น้องเลย
ไม่แล้ว
วันนี้มาซื้อ ของขวัญเตรียมไว้ให้น้องสาวครับของขวัญเพราะว่าจะรอเซอร์ไพรส์น้องครับ จะรอเซอร์ไพรส์น้อง ครับผมเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องครับ เตรียมไว้แล้วครับ มาแบบไม่บอกครับมาแบบไม่บอกก็ มาซื้อไว้แล้ว เห็น แบบว่ามันเก่ามันอะไรแล้วครับก็เลยอยากให้จะซื้อให้น้อง ก็มีน้องคนเดียวเนาะก็เลยซื้อให้ ไปดูกันว่าจะซื้ออะไรให้น้องครับ โอเค ชึบ ก็ ข้างในนี้ก็น่าจะสำคัญอยู่นะกับการเรียน ซื้อ รองเท้านักเรียนเนาะให้น้องสาวเพราะว่าเห็นน้องใส่มันขาดแล้วอันคู่เดิมก็เลยจะมาซื้อ ไปเซอร์ไพรส์น้องวันเกิดน้องครับวันเกิดน้องสาว อันนี้ก็ ซื้อเซอร์ไพรส์เลยนะซื้อเตรียมไว้เลยซื้อเซอร์ไพรส์ไว้เลยครับผม นี่แหละ ก็ไม่แพงหรอกก็ รองเท้านักเรียนเนาะเอาไว้ใส่ไปโรงเรียนอะไรประมาณนี้ โอเคครับ แล้วก็ เดี๋ยวเตรียมรอเซอร์ไพรส์น้อง ครับผม
เอาถือทำไม เอาเค้กมาตัดเราเค้กมาตัดเร็ว
อ้าวของขวัญ
มีของขวัญด้วย
เอาจับไว้ก่อนอันนี้เป็นของขวัญครับของขวัญ สำหรับการเรียนนะครับ สำหรับการเรียน
ของขวัญอะไรวะ
โอเค
ยังไม่รู้จักเลยของขวัญอะไรวะ
เอาอะไรเดี๋ยว
นี่แหละมอบให้แล้วครับมอบของขวัญ
เกดดูนั่นหน่อยไหม
ถือให้
ดูกล้องดูกล้องดูกล้อง
กล้อง
มอบของขวัญให้นะครับโอเค อันนี้ให้ตัวนี้นะเอาไป เอาเป็นของผู้หญิงนะเป็นของผู้หญิงนะ
ไปเอากลับบ้านเราป่ะ เอากลับบ้านป่ะ
โอเคครับ
แล้วพูดแล้วผม
เอาของขวัญใครทั้งนั้น
โอเคขอบคุณครับ
ของขวัญใครทั้งนั้น
แก๊กเลย
เหรอ
อยากกินแล้วอ่ะ อยากกินแล้วอ่ะไม่ไหวแล้ว
หิวแล้วเหรอ
นะ
ก็บอกกินเลย
หมูอ่ะ
นี่ครับเลี้ยงหมูกระทะ ให้กินหมูกระทะอยู่เลย
หมูกระทะเหรอ
เหยียบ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 
โอเคครับ